สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้หลังที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราออกผล มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ท่านใดนะคะ มีโชคมีลาภกันบ้างไหมเนาะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ส่วน FC ท่านใดถ้าผิดพลาดไปก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าเราไว้มาลุ้นกันใหม่เนาะ เพราะงวดนี้แอดก็ไม่ถูกเหมือนกันเนาะ ส่วนในคลิปนี้นะคะแอดก็ได้ทำการสรุปให้ค่ะ ว่าแนวทางงวดที่ผ่านมาที่ทางช่องของเราได้นำมาแบ่งปันให้ มีอาจารย์ท่านใดบ้างนะคะที่ให้เข้า อันนี้จะเป็นเฉพาะแค่ตัวเจาะนะคะ ตัวเด่นแอดจะไม่ได้รวมในคลิปนี้เนาะ ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 กันก่อนนะคะ รางวัลที่ 1 253 603 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 79 ก็ข้อมูลชุดแรกที่ให้เข้าก็จะเป็นของแอดใต้ฟ้านะคะ อันนี้ก็ให้เข้าไปสำหรับ 3003 เลขบนด้วยกันเนาะ จริงๆของเขาตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลยก็เข้าดีเดินดีอยู่นะคะ เดี๋ยวงวดหน้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวังค่ะ อันนี้ก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ 79 เลขล่างตรงๆเลยเนาะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นของเลขประชานิยม อันนี้เข้าชุด 2 ตัวข้อมูลเลขบนนะคะ เข้าตัวกลับด้วยกัน เขาให้ 30 มาสลากออก 03 ชุดต่อมาจะเป็นของคนมีโชคนะคะ อันนี้ให้มาก็เข้าไปสำหรับ 03 ตรงๆเลย จริงๆของคนมีโชคก็เข้าดีเดินดีอยู่นะคะ เดี๋ยวงวดหน้าแอดหามาแบ่งปันให้ใหม่เนาะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของคุณหญิงงามใจ อันนี้ก็เข้าไปตัวเน้นของเขาเลยนะคะสำหรับ 9779 ค่ะ อันนี้ไปออกข้อมูลชุดล่าง ส่วนต่อมาจะเป็นของล็อกพารวยนะคะ อันนี้ก็เข้าไปเช่นเคยค่ะสำหรับ 3003 เลขบน แต่ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ อาศัยไว้เทียบชนกับสำนักอื่นเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นของแอดตั้มมาตามสัญญาค่ะ อันนี้ก็เข้าไป 03 นะคะ ชุดบนตรงๆเลย ส่วน 79 ก็ไปออกชุดล่างตรงๆเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวไว้งวดหน้าถ้าแอดเจอจะหามาแบ่งปันให้ใหม่นะคะ ต่อมาจะเป็นของบัวคำศรี อันนี้เข้าไปสำหรับ 03 เลขบนนะคะ ก็ของเขานานๆเข้าทีเนาะ ไม่รู้ว่างวดหน้าจะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแอดหนุ่มสุพรรณ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 3003 เช่นเดียวกันนะคะสำหรับข้อมูลชุดบนค่ะ เข้าตัวกลับเนาะ จริงๆตัวเลขให้มาของเขาก็ไม่เยอะนะคะ ก็เข้าดีเดินดีอยู่ค่ะ ต่อมาจะเป็นของผังเลขเด็ด อันนี้เข้าไปทั้งข้อมูลชุดบน 03 แล้วก็ 79 เลขล่างตรงๆเลยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของแอดนานานะคะ ล่างชุดเต็ม แนวทางงวดนี้ก็เข้าไปสำหรับ 79 ตรงๆค่ะ ต่อมาจะเป็นของแอดนัน อันนี้ก็เข้าไป 79 เลขล่างตรงๆ เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของมะยมแดงนำโชคค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 9779 ตัวกลับเช่นเดียวกันนะคะ เลขล่าง จริงๆมะยมแดงตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเนาะ ส่วนชุดต่อมาก็จะเป็นของเนนแก้วนะคะ อันนี้ชุดนี้เข้าไปสำหรับ 79 นะคะ เลขล่างตรงๆ ส่วนงวดที่แล้วของเขาเข้าไปเลขบนเนาะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ใหม่ ผลงานชุดต่อมาก็จะเป็นของภาพปริศนาปกแดง อันนี้ก็เข้าไป 03 เลขบนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของอาจารย์คมค่ะ 25 ชุดบนก็เข้าไปสำหรับ 3003 เช่นเดียวกันนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าไปเนาะสำหรับ 95 นะคะ ต่อมาจะเป็นของโอเคลอตเตอรี่ 10 เลขฮิตของเขา อันนี้เข้าไป 79 เลขล่างนะคะ ต่อมาจะเป็นของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะ อันนี้เข้าไปชุดล่างสำหรับ 9779 ผลงานต่อมาจะเป็นของแอดไนน์นะคะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 03 เลขบนนะคะสำหรับแอดไนน์ ต่อมาจะเป็นของยายผาสวรรค์นะคะ อันนี้เข้าไปข้อมูลชุดล่างค่ะ 79 ไม่รู้ว่า FC ถูกหรือเปล่านะคะ เห็นมาเม้นของยายผาอยู่เนาะ ต่อมาจะเป็นของเลขดังสลาก 5 ภาค อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 79 นะคะ เลขล่างเช่นเดียวกัน ต่อมาจะเป็นของหนุ่มเหนือค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 9779 เลขล่างเช่นเดียวกันนะคะ แอดต่อมานะคะจะเป็นของแอดเหนือ อันนี้เข้าไปทางข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลยนะคะสำหรับ 2 ตัวแต่เข้าไปตัวกลับเนาะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นของอาม่าให้ลาบ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 03 เลขบนเช่นเดียวกันนะคะ ตรงๆเลย ต่อมาค่ะจะเป็นของรัชนกมีโชค ชุดสรุปบนของเขานะคะ ก็เข้าไปสำหรับ 03 ตรงๆเช่นเดียวกัน ชุด 3 ตัวก็เกือบแตกไปอยู่เนาะ ต่อมาจะเป็นผลงานของแอดระเด่นค่ะ ชุดสรุปของเขา อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 3003 เลขบนเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของแอดข้าวปั้นค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 603 ตรงๆเลยสำหรับข้อมูลชุดบนนะคะ แอดก็ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้นำข้อมูลมาแบ่งปันเนาะ ก็ FC ท่านใดชื่นชอบข้อมูลสำนักไหนก็สามารถเม้นพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนิ่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ